สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ยายเปียกก็ด้วยรักและห่วงใยนี่ ก็อยากจะมาพูดถึงน้องธิดาลาวนะคะ ที่ว่าน้องเหงา <laughs> น้องเหงา เพราะว่ามีพี่น้องผองเพื่อนลุงลุงป้าป้าแม่แม่นะคะ ก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ แล้วก็กลับไปบ้างแล้วก็มีนะคะ หลังจากหลังจากที่เสร็จจากงานบุญกฐินนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องที่มาจากสปป.ลาว ก็เดินทางกลับบ้าน ก็ทำให้น้องเกิดมีความรู้สึกเหงา แล้วก็ถ้าถ้าวันนี้พี่ปรารถนายังอยู่นะ เท่าที่ป้าเปียกดูจากคลิปของอาจารย์ภูศรีวิไลนะคะ อันนี้ก็เป็นความประทับใจหนึ่งนะคะ ที่ป้าเปียกก็อยากมาเล่านะคะ อาจารย์ภูก็พูดถึงน้องคงจะเหงาถ้าหากมีหลายๆท่านต้องเดินทางกลับไปที่บ้านที่สปป.ลาวนะคะ แต่ทีนี้น้องธิดาลาวก็ยังมีภารกิจอยู่ ยังไม่สามารถที่จะกลับกับพี่น้องของเพื่อนได้ณเวลานี้นะคะ เอ่อเท่าที่ป้าเปียกฟังก็น่าจะมีภาระธุระยังเหลือภารกิจอยู่งานสองงานนี่แหละนะคะ ที่ยังไม่สามารถเดินทางกลับได้นะคะ แต่ทีนี้ก็พอน้องเกิดความรู้สึกอาจจะเหงา แต่น้องธิดาลาวนี่เขาเอ่อมีมีภาวะที่บอกว่าเขาแก้ไขปัญหาสถานการณ์ในอารมณ์ความรู้สึกเขาได้ดีทีเดียวนะคะ เราก็ชื่นชมนะคะ ชื่นชมอาจารย์ภูศรีวิไลด้วยนะคะพ่อผู้นะคะพ่อภูเห็นน้องเอ่ออาจจะรู้ละว่าน้องต้องมีความรู้สึกเหงาแน่ๆ เพราะว่ามีพี่น้องพ่อแม่กลับบ้านนะคะ แต่ว่าก็ไปทักทายไปพยายาม อันนี้คือความเข้าใจของคนเป็นพ่อนะคะป้าเปียกต้องขอชื่นชมคุณครูภูศรีวิไลนะคะ ที่เป็นคุณพ่อของน้องธิดาลาวพ่อบุญธรรมนะคะเอ่อเขาก็ต้องเข้าใจความรู้สึกของลูกละนะคะ ว่าตอนนี้คงจะเหงาก็ไปไปพูดเล่นนะคะ วิธีการของคุณพ่อนะคะ แสดงเขารักห่วงใยลูก แต่ว่าสไตล์ของน้องธิดาลาว อันนี้พอไปพูดไปคุยด้วยน้องก็จะคือร่าเริง ก็เหมือนกับว่าไม่ไม่มีอะไร ไม่ได้เหงาไม่ได้เป็นอะไรแบบนี้นะคะ ก็ยังมาพูดคุยเล่น แต่พ่อภูรู้ว่าน้องคงเหงานะคะ เหงาแน่ๆ เพราะว่าพี่น้องกลับบ้านนะคะก็เลยไปพูดพาน้องเล่น พาน้องหยอกเล่นกระเซ้าเย้าแย่กัน พูดหยอกพูดเล่นกันนะคะ กับ เอ่อคนที่ยังอยู่นะคะผู้ที่ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะก็ก็พูดให้น้องได้เกิดความรู้สึกว่าไม่ไม่เหงาไม่ว้าเหวไม่ ไม่ไม่ไม่อะไรนะ <laughs> ป้าเปียกพูดไม่เป็นแล้วค่ะเนี่ย เอ่ออยากกอดน้องธิดาลาวนะคะ <laughs> รู้ว่าน้องเหงาก็อยากจะกอดแหมถ้าอยู่ใกล้นิยายเปียกจะไปกอดซะหน่อยนะคะ กอดให้น้องได้คลายเหงาคลายกังวลนะคะแต่ยังไงก็ ถึงแม้ว่าน้องจะเหงาในความรู้สึกแต่พอคุณพ่อไปพูดหยอกล้อไปพูดเล่นพูดอะไรน้องก็แสดงออกน้องแสดงออกมาเหมือนเหมือนน้องก็ปกตินะไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เหงาไม่ได้อะไรคือน้องมีวิธีจัดการอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ดีทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าจะพูดเล่นพูดอะไรอยู่ในทีอยู่ในนั้นในนี้แต่รู้แหละว่าน้องก็แฝงไว้ซึ่งความรู้สึก จริงๆอยู่นะคะแต่ว่าน้องก็พูดพยายามออกพูดออกมาแสดงออกสื่อสารออกมาให้คนอื่นได้รู้ว่าน้องไม่เป็นไรนะอะไรแบบนี้อันนี้ก็คือยายเปียกก็ชอบนะชื่นชมน้องตามสไตล์ของน้องธิดาลาวตรงที่ว่า เขาค่อนข้างเป็นคนที่จัดการอารมณ์ความรู้สึกได้ดีนะคะแล้วก็เรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเขาก็แก้ปัญหาเหมือนที่เราเคยแอบมองเคยพูดถึงน้องมาแล้วนะคะ น้องก็แก้ปัญหาของของน้องได้ดีทีเดียวนะคะ ก็ยังก็ยังร่าเริงก็ยังพูดเล่นก็ยัง พูดเล่นกับพ่อพ่อแม่แม่กับพ่อภูได้นะคะก็ยังพูดเล่นได้อยู่แบบว่าไม่ได้ทำให้คนอื่นไม่สบายใจนะน้อง พยายามที่จะทำให้คนอื่นรู้สึกเป็นปกติ อาจจะไม่ต้องมากังวลอาจจะไม่ต้องไม่สบายใจกับน้องประมาณนี้นะคะน้องก็ เป็นคนที่ มีความรับผิดชอบเนาะมีความรับผิดชอบ มีงานมีการน้องก็พร้อมที่จะทำ ทุกอย่างให้ดีที่สุดแต่ในขณะที่เวลาพักผ่อนเวลาอะไรถึงแม้ว่าอยู่คนเดียวจะต้องเหงาแต่ว่าถ้ามีคนมา ให้กำลังใจมาพูดมาคุยน้องก็พร้อมที่จะสดชื่นแจ่มใสร่าเริงตามประสาของ วัยของน้องนะคะตามธรรมชาติของเด็กในวัยนี้นะคะแต่ยังไงก็ ยายเปียกก็ยัง คิดถึง <laughs> เป็นห่วงแหมห่วงความรู้สึกของน้องแต่แต่น้องไม่ให้ห่วงแหละนะคะก็แสดงออกดีๆน้องธิดาลาวนะคะน้องก็แสดงออกแบบว่าไม่ต้องให้ใครเป็นห่วงน้องนะคะอืมก็ เป็นสิ่งที่ดีที่ที่ยายเปียกนะไปดูเขาคุยกันพูดหยอกล้อพูดอะไรกันแล้วก็ทำให้เรา มีข้อคิดที่ดีๆจากชีวิตของครอบครัวของอาจารย์ภูศรีวิไลนะคะ ป้าเปียกก็ยังอยากจะพูดถึงอยู่ว่าอาจารย์ภู ก็ยังอยากจะพูดถึงอาจารย์ภูศรีวิไลนะคะเวลาที่เขาเอ่อ เวลาที่มีอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะนำหน้ามาก่อนปัญหาจะมีอะไรยังไงอยู่ตรงไหนแต่เขาก็พร้อมที่จะยิ้มสู้แล้วก็หัวเราะ ออกมาก่อนมันจะมันจึงทำให้สถานการณ์หรือบรรยากาศตรงนั้นมันมันคลี่คลายนะมันคลี่คลายไปในทางที่ ที่ดีนะคะคลี่คลายไปในทางที่ดีแน่ๆนะคะ รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของคนเรานี้จึงสำคัญมากนะคะพี่น้องก็หวังว่าข้อคิดตรงนี้ยายเปียกเองก็ พูดอยู่เสมอนะคะวิธีแก้ปัญหาของยายเปียกก็คือยิ้มให้ตัวเอง นะคะยิ้มให้ตัวเอง รอยยิ้มและเสียงหัวเราะมันจะช่วยให้สถานการณ์ที่ตึงเครียดบางอย่างคลี่คลายลงได้จริงๆนะคะและเราก็แก้ปัญหาด้วยการมุ่งมั่นบากบั่นฟันฝ่ายิ้มสู้เหมือนที่เขาว่านั่นแหละนะคะยิ้มสู้นะคะอ่าก็ฝากกำลังใจให้น้องธิดาลาวนะคะ สู้ๆนะจ๊ะธิดาลาวคนเก่งนะคะแล้วก็ทำภาระธุรกิจของหนูให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านสปป.ลาว ยายเปียกก็ได้ได้พูดอยู่นะคะพูดอยู่เสมอว่าถึงแม้ว่าน้องจะกลับไปที่บ้านที่หมู่บ้านของน้องในสวรรณเขตตรงนั้นแต่เราก็ยังจะติดตามดู ชีวิตของน้องติดตามดูว่า น้องไปอะไรยังไงยังสนใจอยู่นะคะจะอยู่ในความสนใจของตายายกระท่อมชมจันทร์อยู่เสมอนะคะแล้วอาจารย์ภูก็คงจะมีการถ่ายทอด ชีวิตของน้องในแต่ละวันมาเพื่อที่จะให้พวกเรานี้ได้ชื่นใจ ได้เห็นได้ติดตามน้องความสดใสอยู่เสมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ยายเปียกก็ ฝากไว้ เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะไปดูน้องนะคะจะไปดูน้องว่า ทำอะไรยังไงอยู่ที่ไหนก็อยากจะมาพูดถึงอยากมาชื่นชมอยากจะมา อยากจะเราเราเอาเอาเป็นว่าเรา เอาความรักความห่วงใยของเราติดตามน้องไป ทุกที่โดยการไปส่องดูคลิปต่างๆที่มีช่อง YouTube ต่างๆเอาชีวิตของน้องเอาเรื่องราวของน้องมาลงก็แล้วกันนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ